Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that you change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack.
ไปลูกป่ะ เดี๋ยวเต็มตัวไปกัน วันนี้เรโอมีไปโรงเรียนนะคะ ไปเป็นเวรเก็บขยะรีไซเคิล เรโออยู่บ้านเตรียมไปโรงเรียน ส่วนนิคุกับลินาไปกับมาม่า วันนี้นะคะ เรามี japanbb ทัวร์แถวบ้านค่ะ ไปคันใหญ่ลูก คือวันนี้เราจะต้อนรับแขก2คนนะคะ ก็เลยไปคันใหญ่ดีกว่าจะได้นั่งสบาย เพราะว่ามีลินากับลิคุไปด้วย มันร้อนนะเนี่ย ดูทุกคนใส่เสื้อแขนสั้นนะคะ นี่คือเดือนพฤศจิกายนแล้ว ยังไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาใส่อะไรกันเลย มารอรับที่สถานีฟุโซนะคะ เริ่มต้นทัวร์ของเราที่นี่สำหรับทัวร์แบบใกล้บ้านนะคะ มาแล้วค่ะ พี่หมูกับภรรยา พี่หมูเอาคาราดามาฝาก ลุงหมู อนุลูกสิ ลุงหมู นั่งหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ ลุงหมูค่ะ พูดค่ะ ลุงหมูกับป้าหนุ่ยนะคะทุกคน นี่เรามาที่อาควาโตโต้กิฟุนะ เพราะว่าเป็นที่ที่ลิคุเขาบอกว่าอยากมา <laughs> ให้ลิคุเลือกนะคะ แขกของเราวันนี้พี่หมูกับพี่หนุ่ยนะคะ มี Happy Halloween กันอยู่แบบน่ารักน่ารัก ก็ไม่ได้เข้าไปในนี้นานแล้วนะคะ ลีนะขอสั่งเคบับก่อนนะคะ กินก่อน กล้วยค่ะกล้วย <laughs> น่ารักค่ะน่ารัก กล้วยช็อกโกแลตไปนั่งกินตรงนั้นรอลูกนั่งกินนั้นลูกก่อนอื่นนะคะ นั่งกินกันก่อน เราเข้าไปในซุยสกุคังหรือว่าอควาเรียมกันค่ะ ไม่ได้เข้าที่นี่นานแล้วนะคะเนี่ย ไม่ได้มาทักทายน้องเต่านานแล้ว เป็นไงโตขึ้นไหมลูก น้องคนนี้มาใหม่นะคะเนี่ย แต่ก่อนไม่มี แวะมาหาน้องที่รักนะคะ น้องคนนี้ นี่รูปหางรูปหัวได้ <laughs> โอ้ยวันนี้แบบโผล่หน้าโผล่ตามากเลย อุ้ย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 โอ้โหโผล่ขึ้นมาบนน้ำเลยอ่ะ ตาเล็กมากเลยค่ะ จมูกติ้งหนึ่ง โอ้โห นี่มันเป็นเหมือนแบบความดึกดำบรรพ์ในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้องนาคสองตัวเนี้ยนะที่เป็นตัวเหมือนแบบตัวหลักของที่นี่ มีอยู่สองตัว ไม่ได้มานานเขาก็มีเปลี่ยนแปลงไปนะแต่ก่อนก็ไม่มีตรงนี้
What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that?
เด็กชี้ให้ดูบอกว่าเหมือนหินเลยค่ะ อุ้ย ติงนั้นน่ารักมาก อะไรลูกเมื่อกี้เห็นยังคลายๆดินนี่มันไม่คลายแล้วอ่ะ อันนี้ก็สไตล์แบบปาตีนนะคะ แต่ดูแบบมุ้งมิ้ง ตัวใหญ่มากด้วงอะไรอะคะ ทีนี้เราก็จะมามุมที่เหมือนกับบ้านเรานะคะ ถึงแก้วอันเนี้ยสมัยก่อนที่แบบว่าเหมือนเวลาไปกินที่ร้านเขามีแก้วแบบนี้ให้
Tell me now if you want out. What are you saying? Come on, let's spit it out. I'm about to lose my mind again. How did you stop loving me? How is that even possible? Possible. How could we let love go? How could we move on? Move on. Why you wanna let me go? Now, now, now. Are you saying that you change your mind? For love or pity, let me know. Now, now, now. 'Cause your love made me,
น้องคาปิบาร่าอุ๊ยน่ารักจังเลยท่านั่ง
baby, go blind. Why you wanna let me go? Now, now, now.
อุ้ย ดูน่ากลัวเกินไปนะลูกปากหนูอะ ให้อาหารปลาแล้วนึกว่าจะ100 เยน300 เยนเลยอะแพงมากแบ่งอาหารปลากันคนละเล็กคนละน้อยแล้วแพง น้องคนนี้แหละลูกน้องคนนี้ปากยื่นๆเนี่ย อย่างนี้นะเขาจับน้องแล้วเนี่ย หนูเอามาให้น้องหน่อยลูกน้องหิว ให้อาหารปลาใต้น้ำลูกเอามือกลมไปแล้วก็เปิดโอเค
Let me go now, now, now. Are you saying that you change your mind? For love or pity, Let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind.
ที่เห็นกลมๆนี่ไม่ใช่อาหารนะ อุนจิค่ะ น้องเขาอุนจิในน้ำ โอ้โห
中のアイス食べたい。
ออกมาก็จะเจอร้านขายของที่ระลึกนะคะ นี่ตัวที่หมาชอบแต่แพงเกินไป วันนี้เราจะมาขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน อ่ะเดี๋ยวเต็มตัว
怖い、ママ、お前みたいにさ。
อ่ะเข้าลูกเข้า อุ้ยข้างในเขาทำเป็นแบบมีแอร์ลูก ทำไมเขายังเปิดแอร์อยู่เลยอะ <laughs> พี่หมูกับพี่หนุ่ยอยู่ตรงนู้นนะคะ เพราะว่าที่หนึ่งเขาให้นั่งได้4คนค่ะ
ママ、これでさ、高い高い高い。
เริ่มสูงแล้ว เริ่มสูงแล้ว แล้วหมาก็จะเริ่มแบบ อ๋อ สูงแล้ว <laughs> ไม่ลูกวันนี้ไม่ค่อยมีลม โอเค ไม่มีปัญหา ถ้ามีลมมันหมาถึงจะกลัว
これ履いてる。
เออ
だってめっちゃ危なすぎてそれで閉めた。
ใช่ ใช่ลูกคือ <laughs> ตอนที่ไปเล่นที่ไหนเนาะ
塗らなければだから。
ที่ฮามามาสึเนาะ มันลมแรงเกินไปจนตั้งแต่นั้นมาเราเลิกขึ้นชิงช้าสวรรค์ไปพักใหญ่มาก จนมาขึ้นตอนเนี้ย กลัว
リナ怖い。彼女や。
อุ๊ย เริ่มสูง เริ่มมีความสั่นเริ่มกลัว
わあ、みんなこんにちは。皆さんこんにち
เนี่ยสูงขนาดนี้แล้วนะ ยังไม่สูงสุด รอขึ้นไปสูงสุด อันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นวิวแม่น้ำนะคะ
は。
แล้วก็มีทางด่วน
ママ。
ทางด่วนที่วันก่อนนะคะ ที่เรา
いるナンパ。
เข้ามาตรงที่เนี่ยค่ะ มาซื้อของมาแวะพักอะค่ะ
見えない。
ตรงนี้เลย
バランスよくなるよ、それで。
อ๋อมา
30 キロ、
อ๋อ
28キロくらい。
หนู2 คนเท่ากับมาม่า1 คนใช่ไหม
リナ27、
เออ ใช่ใช่
27、止まった。止まった。
อุ้ยเราจะขึ้นสูงสุดแล้วลูก เราจะขึ้นสูงสุดแล้ว นี่ อีกไม่กี่อัน 2 อันก็เป็นตาเราแล้วอ่ะโอ้
ママ言わないでよ。ママ言わないでよ。
นับถอยหลังว่าเราจะเป็นจุดสูงสุดลูก
うん、ここからさ。
<laughs> โบกมือให้ตั้นหนุ่ยกับลุงหมูอะ
あ、僕こうやってやればいいんだよ。
<laughs> ที่นี่ตอนนี้นะคะ พี่หมูกับพี่หนุ่ยอยู่จุดสูงสุดนะคะ อันสีเขียวนะ สีเขียว โอ้เราลงแล้ว
白
มองเห็นไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ คือนาโกย่าค่ะ
リナも考えたらめっちゃ怖い。
ฝั่งโน้น ส่วนฝั่งนี้คือเมืองกิฟุนะคะ
寒い時
นี่ฝั่งนี้อยู่คนละฝั่ง
座れ。
แล้วก็เมื่อกี้เราเข้าไปในนี้นะคะ
ママこれ2004 年に作られたって。
อควาเรียมอยู่ตรงนี้
ママ。
ก็เด็กขอเล่นอันเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ ต้องเข้าไปขุดหาสมบัตินะคะ กับเด็กๆ หินอัญมณี ของเราได้เบอร์6อ่ะ เราต้องมาขุดดินขุดทรายตรงนี้ มีลุงหมูมาช่วยด้วยนะคะ ช่วยค่ะ เพราะว่าเขาคิดเป็นกรุ๊ปค่ะ 4 คนหรือ1คนก็ 1,800 เยนเท่ากัน เราก็เลยเกณฑ์กันมา เพื่อช่วยเด็กๆหาอัญมณี มันไม่ได้หาง่ายนะคะเนี่ย กว่าจะออกมาทีนึงคือโหย มีความยากมากกว่าจะได้แต่ละอัน นี่แอบได้มาบ้างแล้ว โอ้โดนรองเท้ามามา อุ้ยอีก1นาที นี่เราก็มาดูนะคะว่าเราได้ผลประกอบการอะไรบ้าง อุ้ยได้ก้อนใหญ่มากอ่ะ นี่ อุ้ยนี่ขูดได้เยอะอ่ะ อุ้ยนี่นะก็สวย
มีนาได้เพียบเลย
ของมาม่า นี่ ทำให้หน่อย
Well, love a pity, let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me, made me
อุ้ยวันนี้อากาศดีมากค่ะ คนก็เลยเต็มสวนเลยนะคะ
Why are you playing? We ain't got the time. Tell me now if you want out. What are you saying? Come on and spit it out. I'm about
เราจะแวะกินข้าวก่อนนะคะ เลือกอาหารกัน เอ้า แล้วนี่มันไม่ใช่ลูกเลือกข้าวก่อน นี่อาหารในฟู้ดคอร์ทนะคะเนี่ยแต่ก็ทำดูดีได้แล้วนะคะของเรา นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอุด้งเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็อุด้งเหมือนกัน
อร่อยมาก
Are you saying that to change your mind? Well, love a pity, let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me, made me go blind. Why you wanna let me go, nah, nah, now? Are you saying that to change your mind? Well, love a pity, let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind.
น้ำเต็มเลยค่ะ น้องก็อยู่แถวนี้กันเนาะ
Well, love a pity, let me know. 'Cause your love made me go blind. Why are you changing your mind? Nah, nah, nah.
ลงเลยลูกลงเลย โอเค อยากลงน้ำอ่ะ เย็นป่ะลองดูสิลูก
Why you wanna let me go?
น้ำเย็นไหม
Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? Well, love a pity, let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving
นี่มันไม่เปลี่ยนสีอากาศไม่หนาวอะค่ะใบไม้ไม่เปลี่ยนสีเลย มัน
It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again.
เห็น ปลาเลยอะลูก แต่แสดงว่าน้ำ ใสนะ
How did you stop loving me? How is that even possible? Possible. How could we let love go?
นี่เราเดินกันในแถบ
How could we move on?
ป่านะคะ เดินออกมาตรงน้ำตกค่ะ
Move on. Why you wanna let me go? Nah, nah,
โอเคค่ะ โอเค
now. Are you saying that to change your mind?
เดี๋ยวซื้อไอติมกินรอ เด็กๆเล่นนะคะ
Well, love really let me know, nah, nah, now. 'Cause your love made me.
ครับอ๋อเล่นเสร็จกันแล้ว ยังเหนื่อยยังเหนื่อย เล่นกันเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวเต็มตัวเดินทางกลับนะคะ กันอีกร้านนะคะ เด็กๆอยากกินไอติมร้านนี้ต่อคิวก่อนคนเยอะ วันนี้คนเยอะทั้งวันเลย กลับมาถึงบ้านกันแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้กินอะไรเลย ส่งพี่หมูกับ พี่หนุ่ยนะคะบ๊ายบายนะคะ
ครับขอบคุณมากครับลุง
แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากค่ะแล้วมาเจอกันใหม่
โอกาสหน้ามาใหม่ครับขอบคุณครั
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ
หลังจากที่คาราด้าของเราหมดภายใน2วันนะคะก็ดีใจมากๆพี่หมูพี่หนุ่ยส่งคาราด้าเอาคาราด้ามาฝากแบบโอ้โห มีกินต่อชีวิตไปได้อีกรอบนึง เอาเข้ามาใส่ใน กล่องอาหารของเรากล่องคาราด้า แล้วก็มีโยโย่ด้วยขอบคุณมากเลยนะคะโยโย่นี่ลืมไปแล้วนะคะเนี่ยว่าคืออะไร เอ๊ะตอนเด็กๆจำได้ว่าเราเคยกิน นี่เดี๋ยวให้เด็กๆชิมนะคะเป็นเยลลี่ของไทยลูก เราเก็บคาราด้าไว้กินไม่รู้จะค่อยๆกินได้อีกไหมเดี๋ยวกินรัวๆอีกอ่ะ เพราะมันแบบหยุดไม่ได้ ขนมปลาหมึกที่มาม่าชอบที่สุด
うん。
ปลาหมึกหนูก็ชอบเหรอ หนูชอบเหรอหนูชอบเหรอ
うん。うん。
อุ้ยหนูชอบอ่ะ
うん、知ってる味。
มาม่าแบ่งให้หนูกินเล่นก็ได้นะอ่ะเพิ่งเห็นนะคะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยก็ถามว่าอ้าวทำไมเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยล่ะโอ้ทำไมอ่ะ ได้เวลามาทำงานกันต่อแล้วนะคะ อยู่กับน้องคางคนเดิม นี่แล้วก็ช่วงนี้ดูหนังเรื่องอยากกลับบ้าน อุ๊ยสนุกรู้สึกว่าแบบอุ๊ยหนังไทยทำดีขึ้นมากเลยอ่ะ ต้องอย่างนี้สิ ถึงจะโอเค ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me?